กลับมาสนุกกันต่อกับไมค์ทองคำครั้งที่สิบรอบน็อกเอาท์นะครับผมคนแรกผางลี่ร้องไปแล้วและคู่แข่งของเขาครับน้องกิฟครับผมนี่หนุ่มจากภูเก็ต ใช่ไหมน้อง
ถูกต้องครับ
อ๋อตอนเมื่อกี้ที่เรานั่งฟังเนี่ยแล้วกรรมการเขาก็ชมชมชมเนี่ยมีหวั่นไหมในใจเนี่ย
มีหวั่นครับ รู้สึกเย็นมากเลย
เย็นแอร์หรือว่าเย็นเสียงเขา
พี่เขาเปิดแอร์เย็นมากเลย
<laughs> เออเสียงเขาเป็นยังไงอะเสียงเขาอะหนุ่มคนเนี้ย
เสียงของพี่ผางลี่นี่เป็นเอกลักษณ์มากเลยครับแหบเสน่ห์
อืม ครับ อืม
และทำให้ดึงอารมณ์เพลงนี้ออกมาได้อย่างเต็มที่
เดี๋ยวควักอะไรควักอะไร
ตังควักตังครับ
ควักตังโอ้โหแหมเปย์จริงสายเปย์สายเปย์นะเออนะครั้งแรกของกิฟไหมที่มารายการของเรา
ครั้งแรกครับ
ตื่นเต้นแล้วเตรียมตัวไงบ้างครับ
ตอนรอบออดิชั่นข้อผิดพลาดของผมก็มีเกี่ยวกับเรื่องการตื่นเต้นครับผม ตอนนี้ก็ มาปรับเปลี่ยนกันใหม่ ผมก็กลับไปฝึกซ้อมโดยการร้องหน้ากระจกครับ แล้วก็เวลาผมไปทำงานที่คนเยอะๆครับผมก็ผมก็พยายามที่จะ เล่นกับลูกค้าทำให้เราชินกับการที่มีคนหมู่มากอยู่ข้างหน้าครับ ทำให้เราไม่ไม่ตื่นเต้นจนเกินไปครับ ต้องวางแผน จัดการซ้อมให้เป็นระเบียบ ไม่ซ้อมมากจนเกินไปจนเสียงเราช้ำอะครับ ในรอบนี้ผมมั่นใจว่าผมจะพาตัวเองผ่านเข้าไปในรอบต่อไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ
ในกลุ่มหกคนนี้ ได้คุยกับใครบ่อยสุดกิฟ
ลูกพี่ผมคนนี้เลยครับ
คนเนี้ยนะ
ครับ
โอ
ลูกพี่
เขาชอบให้ผมน้องไปหยิบข้าวให้หน่อย
้คือ เออเหรอเขาเป็นป๋าเหรอ
ป๋าครับ
แล้วเราทำไหม
ทำครับ
ทำไมอ่ะ
ผมกลัวพี่เขาปล้นกลับภูเก็ตไม่ได้
<laughs> สั่งน้องใช้น้องเลยเหรอผางลี่
ขอพูดสองคำได้ไหมครับ
ว่า
ไอ้บ้า
อ่ะพร้อมไหมครับวันนี้
พร้อมครับ
เพลงที่นำมาร้องแข่งขันใช้เพลงอะไรครับ
บทเพลงก็คือรักเก่าที่บ้านเกิดครับ
อ่ะมาพบกับน้องกิฟครับในบทเพลงรักเก่าที่บ้านเกิดเชิญครับ
พี่จากบ้านนาไปห้าหกปี มาเยือนคนดีด้วยความคิดถึง ปีโน้นพบเธอทุกวันทุกวันเคยได้ร่วมกันเก็บบัวในบึงเคยนั่ง รำพึง รำพันรักใต้ร่มโพ เราเคยเล่นน้ำในลำปะโด พายเรืออีโปงเก็บดอกสโน ลุยน้ำลุยโคลนหาปูหาปลาจำได้ติดตาแต่เล็กจนโต แทบร้องไห้โฮ ใจหายเสียดายการดา ได้ข่าวว่าสาวไปบวชเป็นชี สูญเสียความดีพี่น้องเมินนา ถูกมารสังคมหลอกขายรอดตายกลับมา อยากไปเยี่ยมไปหา กลัวเอาน้ำตาไปอวดแม่ชี สุขเถิดแม่ชีอยู่ดีเถิดนา พลอยโมทนาหมู่มารยามี เจอแสงพระธรรมชี้นำเห็นทางเจอแสงสว่างสิ้นเวรกันที ลาแล้วแม่ชี ชาตินี้ขอโมทนา ได้ข่าวว่าสาวไปบวชเป็นชี สูญเสียความดีพี่น้องเมินนา ถูกมารสังคมหลอกขายรอดตายกลับมา อยากไปเยี่ยมไปหา กลัวเอาน้ำตาไปอวดแม่ชี สุขเถิดแม่ชีอยู่ดีเถิดนา พลอยโมทนาหมู่มารยามี เจอแสงพระธรรมชี้นำเห็นทางเจอแสงสว่างสิ้นเวรกันที ลาแล้วแม่ชีชาตินี้ขอโมทนา ขอโมทนา ขอโมทนา
รักเก่าที่บ้านเกิดจากน้องกิฟนะครับ ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์สาวสวยทั้งสี่ท่านด้วยนะครับผม เป็นอย่างไรบ้างน้องกิฟถือว่าวันนี้ได้ปล่อยออกมาอย่างเต็มที่เรียงครับ
เต็มที่แล้วครับผมถือว่าวันนี้เตรียมตัวมาเท่าไหร่ใส่ไปเท่านั้นครับ
เออ เท่านั้นเลยเนาะมีประมาไหมว่าโอ้โหแดนเซอร์ลายล้อมเราน่ารักน่ารักทั้งเลย
วันนี้เตรียมตัวมาแล้วรู้สึกว่าไม่เลยครับ
มาไม่หวั่นไหว
ใช่ครับ
นะ เราเราหวั่นไหวไหม
หวั่นไหวครับ
อ๋อหวั่นไหวน้อง
หวั่นไหวน้องเขา
ถ้าตอบว่าแดนเซอร์เมื่อกี้เนี่ย
แต่ว่าเพลงผมทำไมมีแต่เตียงกับหมอนนะครับเพลงของน้องกิฟทำไมมีแดนเซอร์ด้วยอ่ะ
คุณรู้ไหมว่าเตียงกับหมอนเนี่ย สี่หมื่นห้าพันแล้วนะ แพงกว่าแดนเซอร์อีกนะคุณต้องภูมิใจนะของคุณมี
หมอน
กับ
เตียง
ส่วนเขาแดนเซอร์สี่คนคุณเลือกเอาคุณอยากได้อะไร
แดนเซอร์ครับ
<laughs> ตอบไม่คิด ตอบไม่คิดเลยนะเนี่ย
กิฟล่ะเตียงกับหมอนและแดนเซอร์คุณต้องการ
แดนเซอร์ครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้าข้างหน้านะอ่ะ มาฟังกรรมการกันลุ้นลุ้นลุ้นผลสอบว่าวันนี้ผลสอบเป็นยังไงนะ พี่สุครับ ชอบไหมฮะ
โอ้ชอบค่ะชอบมากๆเลย เสียงหนูมีเสน่ห์มาก ยิ่งร้องเหมือนยิ่งดียิ่งร้องยิ่งหล่อยิ่งร้องยิ่งหล่อเมื่อสักครู่นี้นะลูกที่ร้องไปทั้งหมดน่ะไอ้จุดที่มันไม่สมบูรณ์บ้างแม่เหมือนแบบรู้สึกว่าพอจุดไหนที่หนูขยี้ได้หนูทำได้แม่ลืมพวกนั้นไปหมดเลย เสน่ห์มันเหลือล้นจริงๆแต่มันมีแค่อยู่สิ่งเดียวที่แม่รู้สึกว่ามันมันเยอะไปนิดนึง ก็คือการยกมือ มันจะมีแบบแอคนี้บ่อยบ่อยเกินไปอยากให้ใช้เวลาที่มันมีความรู้สึกจากจาก ความรู้สึกหนูจริงๆจาก feel หนูจริงๆเท่านั้นเอง อันนี้คือสูสีจัดๆเลยนะ top form กันทั้งคู่เลยค่ะ หนักใจมากค่ะ ปวดหัวเลยแหละ
ครับผมขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณครับ
วันนี้เลือกก็ลงตัวลูก วันนี้ข้อจำกัดอาจจะมีเพียงว่าเราเลือกใช้ sound ดนตรีของพี่ไทยธนาวุฒิซึ่งกิฟต้องมาปรับ ถ้าฟังพี่เอกชัยแล้วมาฟังพี่ไทยธนาวุฒิอีกลูกเอื้อนบางอย่างสัดส่วนบางอย่างจะโดนปรับเล็กน้อย ซึ่งกิฟก็ทำได้ดีนะลูก จุดอ่อนน่าจะเป็นเรื่องของดูเกรงไปหน่อย ดูเกรงดูระวังไปหน่อย มันสะท้อนผ่านวิธีการออกเสียงและแววตารวมไปถึง acting บางอย่าง อยากให้สบายมากกว่านี้ ครูว่าทั้งสองคนสร้างเวอร์ชั่นของตัวเองให้โลกจำครับ เก่งมากครับ
ขอบคุณครับ
นี่ไงที่พวกเราพูดแล้วเราเราชื่นใจนะ ฟังผางลี่และกิฟร้องในวันนี้ เพราะเราบอกว่าร้องให้เป็นตัวตนลูก ร้องให้เป็นธรรมชาติลูกสร้างเสน่ห์แต่สิ่งที่ผมภูมิใจมากๆก็คือที่เลือกพวกคุณมาในรอบนี้ แล้วก็สิ่งที่น่าเสียดายคือจะมีอีกคนหนึ่งต้องหยุดแค่นั้นไม่ได้เดินต่อเท่านั้นเองแต่ความภูมิใจล้นเหลือเก่งทั้งคู่ครับ
ครับผมขอบคุณคณะกรรมการด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
เป็นไงลูกได้ฟังเสียงจากคณะกรรมการของเราอีกครั้งแล้ววันนี้ในรอบนี้
ชื่นใจมากครับ แต่ก็ต้องไปปรับกันต่อไป เพราะว่าตัวผมเองก็ยังมีจุดบกพร่องแต่ผมก็จะทำให้เต็มที่ครับ
ครับ
แล้วก็เอาจุดบกพร่องในวันนี้ไปพัฒนาให้มันดีกว่าเดิมครับ
ครับผมดีมากเลยนะครับผมอ่ะเราจะมาตัดสินกันแล้วนะครับเชิญผังลี่ครับมาตรงกลางเวทีครับผมสองหนุ่มนะฮะหนุ่มจากสกลนครผางลี่แล้วก็กิฟจากภูเก็ตนะพี่น้องที่พูดคุยกันนะฮะได้ฟังเสียงกันหยอกล้อกันนะครับแต่ตอนนี้เข้าสู่เรื่องของการแข่งขันตัดสินก็ต้องมีหนึ่งคนนะที่ต้องกลับบ้านและหนึ่งคนที่เข้าสู่รอบต่อไปนะครับผู้แข่งขันคนไหนครับได้สองในสามเสียงจากคณะกรรมการจะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับเชิญคณะกรรมการตัดสินครับท่านแรกใครดีครับครูสลาครับครูสลาเลือกใครครับมาลุ้นกันนะครับระหว่างผางลี่และน้องกิฟครับผมใครจะได้เสียงแรกจากคุณครูสลาครับ
ครับผม ครูเลือกคนที่มีความลงตัวโดยภาพรวมมากกว่าเท่านั้นและชนะกันเพียงหนึ่งคะแนน คนนั้นคือผางลี่ครับ
ผางลี่ครับได้ไปก่อนหนึ่งเสียงครับผมเอาละครับหนึ่งเสียงแล้วอยู่ที่ผางลี่เพราะฉะนั้นเสียงต่อไปนี้นะครับถ้าคณะกรรมการบอกว่าเป็นผางลี่ผางลี่เข้ารอบทันทีนะครับแต่ถ้าเป็นกิฟสู้ต่อเสียงที่สามครับอโนตนะฮะท่านที่สองครับอโนตเลือกใครครับ เสียงนี้ครับจะตัดสินหรือไม่ หรือจะยืดเยื้อสู้กันต่อเสียงที่สามครับ
ผมบอกนี่นะชนะกันแค่จุดห้าเท่านั้นเองนะและคนที่ที่ผมให้ชนะในจุดห้าก็คือ กิฟครับ
กิฟนะครับเอาละครับตอนนี้เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งเสียง แน่นอนครับมันไปทั้งคู่ไม่ได้ด้วยกติกาอย่างที่คุณครูบอกแล้วมันต้องมีแค่หนึ่งเดียวเพราะฉะนั้นหน้าที่นี้เป็นของสุภาพสตรีคนสวยคนนี้อีกแล้วครับพี่สุเลือก ใครครับ หนึ่งเดียวครับ หนึ่งเสียงที่ทั้งคู่ต้องการครับ
คนที่แม่เลือกคือ กิฟค่ะ
กิฟนะครับโอ้โหเอาละครับสอง ต่อหนึ่งนะครับผมน้องกิฟได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับผม ฟังความรู้สึกของผู้ชายคนนี้หน่อยเด็กหนุ่มจากภูเก็ตคนนี้น้องกิฟเชิญครับ
ก็รู้สึก ดีใจมากครับผมที่มีพี่ชายคนนี้คอยปลอบผมเสมอว่า ถ้าเราใครคนใดคนหนึ่งที่ผ่านเข้าไปเราก็ยังรักกันเหมือนเดิม เพราะเราเป็นพี่น้องกันครับพี่
ใช่ครับ
อยากบอกอะไรพี่ผังลี่ไหมลูก
วันนี้ก็ผมเห็นแล้วว่าพี่ผางลี่ทำเต็มที่ แล้วก็ไม่มีอะไรจะต้องเสียแล้ววันนี้ ผมคิดว่าพี่ผางลี่สุดยอดครับ
ผางลี่แล้วครับ
ที่ไม่ได้ผ่านเข้าไปผม ไม่เสียใจเลยครับ เพราะว่าผมดีใจด้วยซ้ำ ที่เห็นกรรมการคอมเมนต์ว่า ผมมีความบกพร่องน้อยลงครับผมชื่นชมด้วยก็ ดีใจครับผม
พูดถึง น้องชายคนนี้หน่อย
สำหรับน้องชายนะครับผมก็ดีใจด้วยนะครับผม ขอให้ได้เข้ารอบลึกกว่านี้นะครับพี่เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผม
ขอบคุณครับพี่
ให้ทุกคนสู้ๆ
ครับผมนะฮะโอ้โหน่ารักจริงๆครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับผังลี่ด้วยนะครับเชิญครับ อ่ะวันนี้ นะผู้ที่ได้เข้าสู่รอบต่อไปก็คือน้องกิฟนะครับดีใจด้วยนะครับ อ่ะวันนี้ครบถ้วนเลยนะครับสามท่านด้วยกันที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับมีใครกันบ้างอ่ะไปชมกันเลยครับ
นี่คือผู้ที่ผ่านเข้ารอบทั้งสามคนประจำสัปดาห์นี้ครับ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านด้วยนะครับ อ่ะติดตามกันครับสัปดาห์หน้านะฮะในรอบน็อกเอาท์ยังเข้มข้นดุเดือดเหมือนเช่นเคยนะว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปบ้างวันนี้เวลาหมดลงแล้วลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้ายังอยู่กับความดุเดือดในรอบน็อกเอาท์บนเวทีที่ผู้ล่าฝันต้องงัดไม้เด็ดมาฟาดฟันกันด้วยเสียงเพลง
เข้ามาถึงรอบนี้แล้วผมไม่มีคำว่ายอมแน่นอน แล้วเจอกัน
เห็นรอยยิ้มหวานๆหน้าหวานๆแบบเนี้ยบนเวทีอ่ะดุเดือดแน่นอนค่ะ
กินข้าวน้ำพริกสิจ๊ะ ถึงได้สะได้สวย มันยุติธรรมกันดี อยู่หรือ
ถึงบ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้านถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โต
ทุกคนต้องเตรียมพร้อมที่จะเจอกับบรรยากาศที่มันกดดันหน้าเวที
คุณสมบัติสำคัญก็คือความเป็นธรรมชาติ
มองซิว่าความกดดันความตื่นเต้นบางทีมันก็เป็นกุญแจดอกสำคัญที่ทำให้เราได้ก้าวไปข้างหน้า
ใครจะผ่านเข้ารอบต่อไปร่วมลุ้นไปพร้อมกันในไมค์ทองคำสิบรอบน็อกเอาท์
นี่ธนพันธ์เรียกเรียกสีอะไร
เขียวใบตองหรือเปล่าเขียวตอง
สีไพรป่ะอย่างนี้
สีไพรจะทำขวัญครับผม
ครับสีไพรใจไทยแท้ เตรียมตัวตกรอบเลยเต็งเลย
ก็ยังใจไม่โอ้โห
ไม่ได้
นี่ถ้าเป็นวัยรุ่นจะบอกว่าวันนี้ห้าวมากเลยนะเนี่ย
ไม่ได้อย่ามาพูดกับผมอย่างนี้